ตัวนี้เกือบมิดครับ เกือบถึงเข่าเลยนะ เยอะจริงๆปีนี้ สิ่งที่ดีครับที่จะได้เห็น ระดับน้ำระดับอย่างนั้นมาแล้วก็เขาจะได้ตรวจสอบว่าเขาจะแก้ไขอย่างไรนะครับ ครับ จุดต่อไปนะครับก็ วางท่อก็เหลืออีก2จุด คือด้านบนนะครับฝั่ง ที่ผมขุดลอกไว้นะครับด้านนู้น ดูทีมงานนะครับ ตัวน้อยจะโดนตักเทแล้วครับ <laughs> จะโดนเทแล้วครับจะโดนเทแล้ว <laughs> สวัสดีครับ ผมน้ายาคนเกษตรครับ นะครับวันนี้ เมื่อกี้ก็ไปถ่ายคลิป ที่ ทำรั้วลวดหนามนะครับ ตอนนี้แมคโครมาก็จะมาฝังท่อนะครับ คือบริเวณตรงนี้เป็น บ่อน้ำของผมนะครับนี่นะ เป็นบ่อน้ำนะครับ นี่ก็เป็นเถียงนานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางน้ำออกนะครับ เป็นทางน้ำออก ก็เลยจะฝังท่อให้น้ำมันออกนะครับ ให้น้ำออกก็จะฝังตรงนี้ นะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้แม่ครูทำนะครับ ก็ได้ขุดตรงนี้นะครับ ไม่ต้องเอาลงเลิกหลายดอก
เอาระดับแบบ
ให้มันเกยเพิ่นเลยไม่ต้องเอาลง คือไม่ต้องเอาลง ให้มันเกยเพิ่นพอดีนะ
ระดับนี้บ่
มันเลิกพูดเลย
เราระดับพัน
เอารับเพื่อเอาระดับนี้เลย
ระดับตัวเจ้าเหยียบด้วยน่ะ
เอาระดับนี้เลยเพราะให้น้ำมันไหล
ดินเส้นเนี่ยเอาระดับ
เอาดินใส่ให้น้ำมัน ทับให้มันไหลพอดีกันสินะก็ว่าให้ บ่ให้ในหน้าเพิ่นไหลเขา ให้มันไหลออกมาใส่น้าเพิ่นนะ
เนี่ยต้องระดับที่เลย
ระดับนี้เลย ครับ แล้วเอาระดับนี้เลย นะครับ นี่ก็จะเป็นการ ฝังท่อนะครับ เป็นท่อระบายน้ำออกนะครับ การทำงานก็จะคล่องตัวครับเป็นแมคโครขนาดเล็กๆนะครับ ซึ่งน้ำในบ่อนี้นะครับมันก็จะไหลมาด้าน ฝั่งนี้นะครับ ด้านนี้ที่เห็นท่อน้ำไหลอยู่นะครับไหลลงมา น้ำไหลลงมาก็พอมันเต็มมันล้นมานะครับ ก็จะให้ออกตรงนี้นะครับ ก็คือจะให้ระบายออกจากตรงนี้ ไปนะครับ ได้แล้ว ตรงนี้ก็เป็น จุดวางท่อก็จะอยู่ระดับนี้นะครับ ถ้าน้ำสูงกว่านี้ก็คือไหลออกนะครับก็คือระดับนี้นะครับ คือระดับเดิมของมันนะครับ ต่อไปก็จะเอา ท่อมาวางนะครับ เอามาแล้วครับนี่คือการเอาท่อมาวางนะครับ ก็จะยกท่อมาวางนะครับ วางสองท่อพอดีเนาะ สองท่ออยู่พอดี ทำอีกนะ นี่นะครับ ท่อแรก ดูทีมงานครับ ทีมงานยังไม่ตัวใหญ่นะครับตัวเล็กๆนะครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้จะเอาปลานะครับนี่ตาบอดจะเอาปลานะครับ มีปลาครับ <laughs> ขุดบ่อเอาปลาแล้วครับเนี่ย <laughs> นะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักครับ ปลาออกนะครับ นี่ครับอยู่ชุดทีมงานครับ ระวังมือนะลูก ไปละ โอ้ เข้าแล้วครับ โอเคนะครับนี่ดันเข้าสวยเลยครับ เป๊ะเลย โอเค เข้าไปแล้วครับ นี่นะฮะ ได้ ผมเลย ต่อไปจะเป็นการถมแล้วนะครับ ได้แล้ว ก็จะเป็นการฝังกบนะครับที่นี่ ฝังกบท่อนะครับ นี่นะครับ สองท่อก็จะ พอดี นี่ครับฝั่งนี้เอาปลาครับ ฝั่งนี้กำลังเอาปลา เมื่อคืนฝนตกหนักปลาออก ตาบ่อเห็นปลาแล้วครับ เห็นมัน ดิ้นอยู่ตรงนี้แหละมีแน่นอน จัดการซะเลยนะครับ นี่เดี๋ยวตอนแห้งเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ฝังกบแล้วนะครับการฝังกบแล้วท่อก็ จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนั้นก็ ขุดเอาดินมาใส่นะครับตรงข้างๆกอไผ่ การฝังกบก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ดูหน้าท่อนะครับ ท่อก็จะได้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การฝังกบ ก็เดี๋ยวไปจุดต่อไปครับ นี่การย้ายท่อครับ เอาไปอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่คือจุด ที่จะวางท่ออีก2ท่อนะครับ น้ำก็จะมาจาก ด้านนี้นะครับ น้ำจะมาจากด้าน ทุ่งนานี้นะครับ น้ำจะมาจากด้านนี้ แล้วก็จะมา ออก ตรงนี้นะครับก็จะมาออกตรงนี้ นะครับ ไหลลงที่นี่นะครับ ไหลลงบ่อนี้นะครับ น้ำ พอไหลลงบ่อนี้พอเต็มบ่อนี้ก็จะไปออกตรงจุดที่วางท่อเมื่อกี้นี่นะครับ นี่คือการวางระบบน้ำของผมนะครับ ไร่วันสุขนะครับ เดี๋ยวอีก2จุดนะครับ ที่จะวางต่อไปนะครับ เดี๋ยววางอันนี้ก่อน นี่ ที่เดิมมันก็จะเป็น ท่อ PVC นะครับที่ผมฝังไว้ ครั้งแรกเลยนะครับ ทีนี้การระบายน้ำมันไม่เพียงพอครับ การระบายน้ำมัน ปีที่แล้วน้ำมันมาเยอะมันระบายไม่เพียงพอนะครับ ก็ ต้องใส่ท่อใหญ่นะครับเพื่อระบายให้มันได้เยอะ น้ำมันจะได้ทันนะครับถ้าน้ำระบายไม่ทัน ก็ทำให้ท่วมพื้นที่ด้านบนนะครับ ก็จะต้องเอาออก วางระดับท่อนะครับ ท่อน้ำก็จะอยู่ให้ระดับพื้นนานะครับ ระดับเดิมมันนะครับ ก็ให้มันปล่อยระบายน้ำได้ ถ้าเราต้องการเอาน้ำออกนะครับก็ให้มันระบายได้นะครับ ก็จะ ขยับให้มันแน่นๆนะครับ
ไอ้ขี่รถแฮนเลอร์นะ คนมวน กินขนมพร้อม ไม่อย่างว่า เล่นเลย อยากน้ำสมพ่อสักที
เฮ้ยเก็บไปก่อน
ถ้าเพิ่งกินนี่ เฮ้ยเขากินน้ำได้
<laughs>
เก็บไปก่อน ทำไม
เอาดินหนุนเอาดินหนุน เอาดินไปหนุนไว้ลูก เอาดินย้อนใส่ข้างเดี๋ยวมันกิ้ง เอาใส่ท่อบนนั่นแหละ ท่อนั่นแหละ พอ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 ละ เข้าแล้วครับ ได้เลย ดันมาทางหลังได้จังไหนได้บ่ ดันเอากลับมาเถอะ
ไอ้ตอนเดียวครับ
เข้าแล้ว
มาพี่มา
พอพอพอ ระดับนี้แหละ ตอนนี้ท่อก็วางเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการ ฝังกลบนะครับ ตัวนี้ ก็จะอยู่ระดับนี้นะครับ เราใส่แค่2ท่อนนะครับ ท่อนละ1 เมตรนะครับ ขนาด กว้างของ รูปากท่อนะครับขนาด40 เซนนะครับ ความยาว1 เมตร นะครับ ท่อขนาด40 เซน
สลิงเนี่ยเด้อ
นะครับ
ได้ซื้อให้อีก
ท่อที่2นะครับจุดที่2ก็จบไปแล้วนะครับ ก็จะ อยู่ในแนวระดับนี้นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ